อ่ะสวัสดีครับผม วันนี้ผมอยู่ผม aminookz นะครับ <laughs> ตอนนี้ก็สอบเสร็จแล้วนะครับผมทีนี้ก็ หลายๆคนร้องขอมานะครับเกม Minecraft นะฮะ ซึ่งผมก็ได้ไปรู้ความรู้ใหม่ไปนึงครับว่าเกม Minecraft เดี๋ยวแม่ง มันเล่นจบได้ด้วยเว้ย คือแม่งผมก็ไปหาดูเยี่ยมมันเล่นจบได้ คือตอนแรกผมคิดว่ามันแบบเล่นแบบการสร้างอะไรเฉยทีนี้ผมรู้แล้วครับว่ามันสามารถเล่นจบได้นะ เพราะฉะนั้นวันนี้ผมจะมาเล่นให้แม่งจบสามารถแล้วก็มีคนบอกผมว่าพี่ hardcore อ่ะพี่แม่งเล่นไม่จบหรอกพี่อะกาก <laughs> มั่นใจครับว่าเล่นไม่จบแน่ๆครับ เราจะมาเล่นให้จบเราจะสร้างใหม่นะครับ จบอะไรดีวะ อ่าเราจะเล่นให้จบมันมีโหมดอะไรบ้าง hardcore ไม่เล่นครับ จะเป็น survival นี่แหละ ผมจะเล่นให้แม่งจบเลยครับ ปิดเทอมแล้วไง ผมปิดเทอมแล้ว ทีนี้เขาบอกว่าวิธีการจบเนี่ยอย่างแรกเราต้องไป ไปที่นรกก่อนไม่จักชื่ออะไรหรอกเนี่ย ไปที่นรกก่อนครับ พอไปนรกเสร็จเราก็ต้องมาเอาหิน แล้วก็ต้องมาสร้างประตูครับ ไปฆ่ามังกร อ่ามังกรคล้ายสกายริมอ่ะ ได้ผมเล่นสกายริมจบหลายรอบละ สบายครับ ฆ่ามังกรแล้วเราก็จะจบนะฮะ เพราะฉะนั้นเราจะไปฆ่ามังกรกันนะครับ แค่ตายตัวโคตรใหญ่เลยอ่ะ อืม อืมเก่งทุบทุบกระต่ายอืม ไปไหนมึงอ่ะ อืม โอ้ยได้เนื้อ ได้เนื้อกระต่าย กินได้แล้วกันวะ มีดอกไม้ด้วยทีนี้ผมแม่ง อะไรเนี่ยอยู่ไหนเนี่ย เราต้องดูทำเลการสร้าง มันต้องสร้างบ้านอ่ะเออว่ะมันต้องสร้างบ้าน ต้องหาที่สร้างบ้านก่อนนะครับ ก่อนจะมืดเนาะไป เรา การเป็นมนุษย์ยุคแรกไงครับเราต้องอยู่ในถ้ำใช่ไหมเราเป็นเป็นมนุษย์ถ้ำกันวันนี้ เราจะเป็นมนุษย์ถ้ำไม่กี่วันเท่านั้นแหละ แล้วผมจะต้องมีบ้านอันเลิศหรูอลังการนะ เดี๋ยวคืนนี้กูเป็นมนุษย์ถ้ำก่อน เขาบอกว่าถ้าเรานอนนะฮะมันจะเป็นการ save เว้ย save แล้วก็จะไปวันต่อไปได้วันนั้นเพราะฉะนั้นวันนี้ผมจะต้อง ฆ่าแกะ แกะ มึงอยู่ไหนแล้ว ด้าด้าด้า ตายซะมึงอ่ะ นี่แกะ ฉันเสียใจแกยิงแกะอืม มาเรียบร้อย ผมมีปัญหาครับ ผมมีเป็นโรคความจำเสื่อมครับ คือบ้าน เฮ้ย ไม่นะ ไม่ บ้านกูนี่นี่เฮ้ยไอ้เหี้ย นี่โอ้โหเฮ้ย ไม่กล้าไปไกลสัตว์เดี๋ยวแม่งลืมบ้านตัวเองมีถ่านแปดอัน ผมต้องทำสัญลักษณ์บ้านตัวเองไว้ก่อนเลย ทางที่ดีต้องทำสัญลักษณ์บ้านตัวเองไว้ก่อนครับ อ่าเวลาไปไหนจะได้มองเห็นไง วิ่งลงไงเนี่ย ลงลงตรงนี้แล้วกัน เออแบบโอ้ย โอ้ย โอ้ยเนื้อมา เอาเนื้อแต่ไปเผาด้วยอะ เผาไม่ได้อีกไอ้สัตว์ แดกเนื้อแกะนี่แหละ โอ้โหขึ้นโคตรเยอะเลยนอนแม่งเลยแล้วกัน นั่นใครวะ โย่สวัสดีครับเอามาดิ เอ๊ะไฟไหม้อะไรวะโอ้ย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  อ่ะแน่มึง อืม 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 เอามาของมา นี่ไฟไหม้อะไรครับเนี่ย ไฟไหม้ ไฟไหม้ ไฟไหม้ดับไฟอื้อ ไฟแม่งไหม้จากอันนี้แน่ๆเลยอ่ะ โหลาวาแม่งแรงมาก ดีนะที่กูไม่อยู่ใกล้ๆ โอ้ยมีฐานด้วยเออได้เร็วจังเออดีดีโหตรงนี้แม่ง โอ้โหแหล่งอุดมสมบูรณ์ครับ ความอุดมสมบูรณ์นี่เป็น อันดับหนึ่งเลยตรงนี้กูจะอยู่ตรงนี้ไปจนตาย โหนี่อยู่จนตายเลยครับเนี่ย มีฐานขนาดนี้อยู่ได้จนตาย โอ้โหดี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  โอ้คราวนี้เริ่มต้นได้ดีครับแม่งครั้งที่แล้วแม่งเริ่มต้นไอ้เหี้ยมันอยู่ในเกาะ ติดเกาะแล้วไม่มีอะไรเลยอ่ะ โหนี่แบบ ผมเลือกทำเลดีมากครับตอนนี้ ทำเลดีมีชัยกว่าครึ่งโอ้โหผมแม่งเล่นจบแล้วแน่โอ้โหผมเล่น hardcore ผมก็เล่นจบจริงๆซะ ผมคือ pro gamer ครับผมคือ เกมเมอร์ไง ผมคือ professional ผมได้ถ่านมาสี่สิบอันเย็ดแค่ แต่ กูแม่ง ไม่มี ข้าวไง ต้องหาข้าวครับ ชึบ ข้าว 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 ฉันออกมาหาข้าวแล้ว เขาบอกว่าเราสามารถเลี้ยงสัตว์ได้เลี้ยงวัวได้ แต่ประเด็นก็คือ วัวอยู่ไหน มี อ้อยด้วยมีไก่นี่ไง ไก่ คิวไข่ไข่ไก่แม่งก็ไปทำอะไรไม่ได้ปะ กระต่าย กระต่ายมันตัวใหญ่มากอะ กระต่ายมึง drop เนื้อเลยมึง drop เนื้อหน่อยเดี๋ยวมัน drop แต่หนังไงหนังมันทำอะไรได้ มันกินไม่ได้คือกูลองกดกินแล้วมันกิน บ้านอยู่ไหนไอ้เหี้ยบ้านกลับบ้านกลับบ้านอ๋ออยู่ทางนู้นด้วย ผมว่าผมต้องเลี้ยงไก่กินแล้วล่ะผมดูทรงแล้วเพราะว่าแม่ง หาสัตว์อื่นไม่ได้เลย ไก่มันโอ้ยโอ้ยไก่มันกินเมล็ดหญ้าเว้ย อ๋อใช่แล้วเราก็ต้องทำ เพาะปลูกครับการเกษตร โดยการหาเมล็ดหญ้า จากหญ้า จากหญ้าจากหญ้า drop สิ drop หน่อยเร็ว แบบไหนวะหญ้าไหนอะหญ้าจากหญ้า ตีตีตีตั้งนานไอ้เหี้ย drop อันเดียวหญ้าแม่งยังไม่มีโลกอยู่แล้วเนี่ย ว่าพอแล้วป่ะ เออแต่ก่อนเราจะ ทำฟาร์มได้เราต้องมี น้ำน้ำเราต้องเอาจากถังมาตักครับถังแม่งทำจากเหล็กไงทีนี้ พอถังแม่งทำจากเหล็กปั๊บ เอิมเราจะไม่มีน้ำครับทีนี้ ถ้าเราไม่มีน้ำเราก็จะปลูกไม่ได้ปะ เพราะฉะนั้นความฉลาดผู้ฉลาดย่อมฟาร์มป่าครับ ขุดไปแม่ง เออเฮียบ้านกูอยู่ทางไหนวะ ขุดไปแม่งเลย ไม่จำเป็นหรอกครับถงถังเฮียอะไรอะ เอาละ ที่เรานอนมาแล้วเราก็ต้องไปเลงทางน้ำนะเราจะมาปลูกตรงนี้ใช่ป่ะ เกษตรกรเขาไม่ตักน้ำกันไงเราต้องเกษตรกรเบื้องต้นเว้ยเพราะนั้น ล็อกน้ำตรงนี้ครับ ไป ไปไป target lock on ตุ๊ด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  go ไอสัตว์ติดต้นไม้อ้อม อ้อมอ้อม อ้อมอ้อมกลับมาที่เดิม ผมว่าผมจะมีสิทธิ์ไปเจอทางสว่างไหมครับลองดูดิ ตรงไปทางนี้ตรงไป ตรงไปทางนี้ตรงไป ฮะผมเจอน้ำพอดีเว้ย เอาล่ะถ้าเราเจอน้ำพอดีเราต้องขุดต่อครับ แต่ผมรู้สึกว่าผมแม่งต้องขุดอีกเยอะมากอะ ผมว่าผมแม่งไปหาเหล็กดีกว่าไหม <laughs> รู้สึกว่ากูท้อละ ไม่เป็นไรครับ ท้อไม่ได้ครับ ทำการใหญ่ใจต้องนิ่ง เย็ดเคโผล่แล้วไอ้สัตว์ เย็ดเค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  อ้าว โอ้กูต้องขุดลงไปอีก กี่ระดับวะเนี่ย เฮ้ยแม่งมีไข่ไก่ในน้ำ โอ้โหนี่ผมว่าแม่ง โอ้โหผมต้องขุดไปแบบ ระดับนี้เลยอ่ะไกลมาก ไกลมาก เดี๋ยวผมลองเทสดิ น้ำจะเต็มป่ะ ไม่เต็มว่ะเอาไงดีวะเดี๋ยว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  ผมก่อนเว้ย มันทำทางน้ำไม่ได้ครับเริ่มมันเริ่มมีปัญหาแล้วตรงนี้ เฮ้ยขุดทางน้ำไม่ได้จริงเหรอ เฮ้ยเป็นไปไม่ได้นะเป็นไปไม่ได้ เฮ้ยมันต้องทำได้ดิมันต้องเอาแหล่งน้ำจากธรรมชาติไปใช้ได้สิครับ หรือผมแม่งกำลัง fail กู fail กูอยู่ข้างล่างมา คิดว่าน้ำจะไปไม่ได้ไกลไม่ได้ไกลนะครับ ว่า จะไปได้นิดเดียว ใช่ป่ะ เฮ้ยไกลกว่าเดิมเว้ยไกลกว่าเดิมเว้ย เฮ้ยมันไกลกว่าเดิมเว้ยเฮ้ยเฮ้ยคิดออกแล้วคิดออกแล้ว เจ็ดเค้ก โอ้ย โอ้ไม่ใช่กูจะใครล่ะ ประเด็นก็คือตอนนี้ ไอ้ที่นี่แม่งจะพังละไปก่อนรีบไปก่อน การที่จะได้น้ำมาใช้เนี่ยมันช่างยากลำบากยากเข็ญเหลือเกินครับ ไม่เป็นไรครับ ความหวังอยู่ใกล้แค่เอื้อม เอาล่ะ อย่างแรกคือ ผมต้องขุดลงไปกี่ช่องวะ เนี่ย ถึงช่องเนี้ย เออเนี่ยลงไปช่องหนึ่ง เออเนี่ย ผมต้องขุดลงไปเท่านี้ใช่ป่ะ แล้วไงต่อครับ เอาขุดสิครับรอคุยอะไรครับ แต่ก่อนว้าสามอันเลยเหรอเออนี่ผมจะพังแล้ว ขุดทางน้ำนะวันนี้ เอาจริงคือแม่งง่ายกว่านี้ก็คือแม่งขุดเหล็กจบเลย ทำไมล่ะ ผมเป็นเกษตรกรที่แท้จริงครับ ทำนาใครแม่งเอาขันไปตักน้ำมาทำนาว่าจะบ้าเหรอ แกบ้าหรือเปล่าไอ้ชายเป็นไปไม่ได้ ใครเอาขันตักน้ำกันครับไม่มี ผมว่ามัน work เมื่อกี้ผมเห็นความ work ของมันละ ถ้า fail ก็ขุดขุดเหล็กฮะ แต่ไม่ผมว่าไม่ fail ผมว่าผมทำได้ ค่ะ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  เจ็ดเคถึงแล้ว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 เห็นไหมเห็นไหม ไอ้ยะเอาละนี่ก็เลี้ยวออกมาครับ แล้วไงทีนี้ เอาละเราจะได้น้ำมาตรงนี้ซึ่งแม่งลึกมากอะ น้ำแม่งจะลึกมากครับ เอาละเราจะทำให้เสร็จครับวันนี้ไปไปไป มืดกูไม่สะดวกกูกลัวผี กลัวผีแม่ เอาละนอนเอาละพรุ่งนี้แม่งเสร็จแน่ๆเชื่อผมดิเฮียทำได้ครับเชื่อผม ผมนี่เรียนมา ผมเป็น professional gamer เว้ย เนี่ยครับถ้าผมอุดไปเรื่อยๆเว้ย น้ำมันจะไหลไปเรื่อยๆเห็นปะ อ้าว ไอ้สัตว์ อ้าว fail ไอ้เหี้ย fail เฮ้ยมันไปได้แค่นี้เองอะ สองแมงไปได้แค่นี้เองวะสอง อ้าวเฮีย อ๋อ คือมันเป็นน้ำไหลไว้ผมจะต้องทำให้มันเป็นน้ำไม่ไหล น้ำไม่น้ำไม่ไหลต้องบอกการประปาได้สัตว์ ไอ้เหี้ย fail fail ไม่เคย fail ไอ้เหี้ยกูพูดเล่นนะกูเป็นโปรแกรมเมอร์พูดเล่น กู fail ไอ้เหี้ยกูพูดมาอย่างนานเลยสัตว์ ถ้าคนอื่นมาถามว่าลองนี้คุณไม่ทำหาอะไรกูจะตอบเขาว่าไงดีวะ ไอ้เหี้ยเอาไว้ฆ่าตัวตายเอาไว้ฝังศพกูนี่แหละ โอ้ยกูอุตส่าห์เห็นน้ำมาแล้วเนี่ยเห็นไหมเนี่ย กูเห็นน้ำไปละโธ่ ตะกะของน้ำเกมนี้ก็คือแม่ง หายไปแล้วหายไปเลย สามารถเพิ่มพูนได้มหาศาล ถ้าผมขุดอย่างนี้น้ำจะมาเต็มตรงนี้เว้ย ถ้าผมมีสองด้านรอบอะไรอันหนึ่งจะมาเต็ม ถ้าผมมีอันเดียว รอบ อย่างอันนี้ ผมจะได้ไม่เต็ม อันนี้ด้วย แต่ถ้าผมขุดอันนี้พวกนี้จะเต็มหมดเลย ไม่เต็มว่ะ งั้นผมต้องขุดอันนี้ด้วย อันนี้ด้วย และอันนี้ด้วย เอส เค ไปหาเหล็กเถอะ เอาล่ะ กูไปหาเหล็กดีกว่า ถ้ามีคนถามว่าหลุมนี้ใช้ทำอะไรก็ ตอบตอบเข้าไปว่า เออ เอาไปทำอะไรดีวะ เออ ไม่รู้ครับ ไม่รู้ แม่สอนมาว่างี้ เออ บอกว่าแม่สอนมา <gasps> กูเจอเหล็กแล้วอีดอก เมื่อกี้กูไป ไปขุดหลุมฝังศพเองอยู่ซะนาน เมื่อกี้ฉันทำอะไรลงไปเนี่ย ฉันทำอะไรลงไป ทำอะไรลงไปสอง ฉันทำอะไรลงไปอ่ะ นัชชาฉันทำอะไรลงไปอ่ะ เสียใจไปเลย อย่าบอกว่าซอมบี้แม่งอยู่ในท่อกู กี้ฉันทำอะไรลงไปไอ้สอง ฉันทำอะไรลงไปอ่ะ ฉันก็ไม่รู้เหมือนกัน ฉันก็ไม่รู้เหมือนกัน ไอ้ชายนั่นแกทำอะไรลงไปอ่ะ ถ้ามีคนมาถามว่า ไอ้นี่ขุดไว้ทำไม กูตอบว่า ฝังศพมึงอะไร ส่วนนี้ผมสนุกไปแล้วครับสวัสดีครับบ๊ายบาย เล็บชิปออกปั๊บ